ผู้สาวหลายแล้วบัดนี้เขามาแล้วเขามันคือกันกับมือคนตายมื้อนะครับเขาบ่ไปอยู่ไสก็มาอยู่น้ำข่อยหั่นเออผู้สาวนั่นโอ้ยว่าขออนุญาตนำ
นัดเจอกัน น้อย
โยจังปีแล้วค่อยเฮ็ดกับเขาน่ะห้องตายกี่กากกี่กากแล้วเพิ่นมาบายเบิ่งหัวใจข่อยเนาะผู้ผู้หญิงน่ะมันบายเบิ่ง
ๆน้อย เจ้าก็บายคืน
บาดนี้นะเป็นอะไรเจ้าบายเบิ่งหัวใจเจ้าตอดแห้งตึบตึบเนาะเบิ่งบาดนี้กอดคอมาบายคนบ่บายใช่หัวใจนี่คนบายนมเพิ่นพุ่น ห้องตายไปแล้วบัดนี้โอ้เพิ่นว่าบ่บายหัวใจบายหยังฉันบายบนอื่นเพิ่นว่ามันบ่แม่นบายบนใดคอยลงงมทางหัวใจนี่ว่าแต่บายบนอื่นก็งมรุ่มไปแล้วอันอันนั้นนั่น
เออ
บ่แม่นนั่นไหน
และสัตว์ชาวาชิงเขากินอยู่บ่ทางนั้นน่ะ
บ่แล้วเครื่องข้าวนี่ของข้าวนี่บ่ได้กินจักดีเลยแหละ
สัตว์ชาวาชิงนกโนนั่นมันบ่แซวๆว่าทุกคน
อืมโอ้ยบ่อึด
หากเขาบ่กิน
บ่กิน
เออ
เอาคนเฮานี่ไปแม่นบ่
น้อยๆ
อันหนูมันอันอันนั้นนะพยังก็อ้นบ่อันอันตูนน่ะนะ
ตูน
มันอยู่ในเงาไม้นี่ขุดเอา
น้อย
บ่ได้อึดได้อยากอันขึ้นไปอันบ้านบางบดนั่น
น้อย
ไปเขาก็มีหัวมีชวนคือเฮานี่
น้อยน้อย
มีหัวมีหยังข้างแน่ให้นาตะกร้าเขาก็มี
อ้าว
ดำหมดนา
มีไปคือบ่ได้กินเขา
กินเขานะ
อ๋อ
หากแต่ว่าชัดชิงนั้นเลี้ยงแม่นชื่อแม่นเฮ็ดให้นาแหละ
อืม
หรือว่าเขาเฮ็ดได้ก็ยังบ่ฮู้คนก็ไปเขาก็ไปเบิ่งไปฮอดบ้านเขา
ไปให้นะยุบแล้วไปกับโมโคนบ่ไม่ลืมเขาทางพุ่นบ่ไป
บ่
ไปบ่ได้จ้ะ
อยากไปนี่แหล้ว
แล้วไปอยู่ในชายบ่เนี่ย
ไปแล้วก็ ไปเบิ่ง
ไปนอนในชายบ่ได้นอนไปกลับ
มันมีชลาเด้
ฉลาดทางพุ่นฮะ
ชลาอยู่ในบ้านเขาไม่ได้
อ๋อ
เจ้าจะไปเจ้าก็ไปนอนนานแล้วนอนในชลาแล้วนั่นเถื่อเจ้าบ่มีกะขอนอนน้ำเดินน้ำยังเจ้าก็มีชาติมีหยังก็ปูนอนนานแล้ว
เออเออ
บ่ย่านกะยาย่านเขาย่านเขาเห็นในนั้นในนี่ย่านขาย่านพันอย่างบ่มีชัดชื่อเขาก็ดีหรอ
เขาบ่ได้สนใจนำเฮาบ่เด้อเขาอยู่แต่เขา
คัน คันบ่ให้ก็แม่นบ่เอาคันให้แล้วเอา
น้อย
เงินคำยังก็ดีห้องอยู่ห้องกินเอา
ๆบัด บัดผู้ชายผู้สาวก็มี
มีบ่อึด
คุยจีบได้
ได้
มันก็เว้านำเว้าแบบภาษาเฮานี่
เราพระเช้านี่แหละ
เออ
นั่นเพียงอีกมีไก่มีเป็ดมีหยังข้างแน่โอ้ยเจ้าบ่ได้เบิ่งเนาะคอยเราเจ้าเบิ่งได้ในชิปนี่
เบิ่งนอกจากแบบใด
เขาลงชิปนี่
ค่อยบอกกันเลย
ยักคูจากบ้านใดถึงยักคูถึงไปออกรังขึ้นภูมันบ่มึง ยาคูก็ไปเบิ่งเด้ยาคูก็ไปไปดินนะ
โดยโดย
ยาคูแข่งชวันเฮาพี่ใด บ่แม่นยาคูบนอื่นได้ไปนะ
มันพวกอัญญโคพวกพวกเดินพวกมันยังเขาบอก พระเดินดินหั่นบ่พระเดินหั่นบ่
บ่ยาคูได้วัดเฮานี่นะ
พระดงหั่นบ่
บ่แม่นพระหัตถดอกสะดงใด
สะดงฮะ
ไปก็ไม่ออกไม่ออกพอออกแล้วไปก็มีคำเพ่นพระกำมันของยาคูถึงตัวน้อยก็ไป
โดย โดยโดย
ย่าง เขาสิเว้าสู่ฟังนี่คันเขาทำมานั่นคันบ่มีพระชายแล้วเจ้าก็งุ้มไปนั่นแหละ
เธอพี่ชาย
ลางคนน่ะก็ย่าง
เอาย่าง
เขาทำนั่นลางคนก็ขี่เหือ
มีบ่อนย่าง
ฮะ
มีบ่อนย่างข้างใน
ย่างน้ำไปหั่นแหล้ว
น้ำไม่ได้เลิกบ่
บ่เพียงหัวเข่ากลางขา
ปอ
เบิดเท่านั้นบ่มันเลิกเพียงกลางขา
ถ้าได้หันยางยันไม่ช่างอยู่ในหันยัน
โอ้
คือว่าแล้วก็เคยยางทางเป็นทางเนาะ
บอกมีหดเชือหดช้างผู้แล้วนั่นน่ะมันหักบ่ได้เฮ็ดหยังกับเจ้าน่ะ
ยก
ของแนวมันชัดชื่อ ชัดกับชัดของเขาน่ะ พัดจิตเว้าคือเจ้าน่ะโอ้ยมันก็บ่เป็นไปแล้วบ่หานฮอดไปว่าย่านเชื้อกิน
เชิงชัดชื่อ ชัดชื่อจะมายันยังเนาะ
อืม
ให้ค่อยยังต้มตำมาฟันมา
บ่ ฮะ
เขาบักไม้เขาเตาบ่
เขาบักกขาบมานะเขาพันกขาบมัน
ขึ้นมาหากับพัน
เขาพันงาขามเขา พันเขาเทศ
สวัสดีสิบห้าคนสบายดี
เขาเทียนจูทาน
โอ้ถ่ายทอดสดในชั่วโมงหนึ่งแล้วได้ ถ่ายทอดสดปะไว้
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกคอยเว้าสู่เจ้าพังนี่บางบดเมืองบางบดแหละนั่นน่ะ
ปล่อยไปเลย อ่ะจังหน่อยกันเด้อโตนะ
ภาคท่าแขกไปนี่ ไปแล้วแปลว่าขึ้นทั้งหลักเช้าพี่นะ
โดยโดยโดย
ขึ้นไปอันบ้านบางบดนี่เมืองบางบดนี่
เลยพ่อใหญ่จนบ่มีแขวเลย
โอ้ยมันบ่ได้ผลมันมันบ่ได้โอนมัน
จุดแขวมันต่ำชันไปสิเนาะ
อืม หันเห็นเล็กชีหันบ่เจิดชื่อมายังบ่ได้ชี้จักบาทได้หัน หันเล็กชีค่อยแขนแม่นน่ะ
แทนแล้ว ตัวนี้คมนั่นน่ะนึงเนาะ เลื่อยสามเลื่อยสามอัน พอปานกันมาเด้อ
อืม
เอาบ่เจอบ่ได้มาบ่ตูตั้งแต่เฮานี่
ตั้งแต่เจ้าพุ่นเจ้าปานนี่ยังบ่ได้มา
โทรมาอยู่บ่
บ่โทรก็บ่ได้โทรโทรโทรใส่ก็บ่รับ
เต็ดหักบ่หับ
บ่ หืม
เป็นหยังอ่ะ
บ่อย่างนี้ไปเฒ่าเพิ่นว่านั่น
เฮ็ดอะไร
บ่แม่นบ่รับดอกโทรศัพท์ตาย
โทรศัพท์บ่เจอนะ
อืม ตายก็บ่ได้แปลงจะไปเฮ็ดเพียง มื้อนั้นก็ไปกินเบียร์กินหยังน้ำหมู่แล้วก็มากัน จนว่าแปดโมงเนาะมื้อเช้านี่
อ๋อ โทรจะโทรคุยกับพ่อเฒ่าพุ่นนะ
พอโทรใส่ก็
โดยโดย
บ่บ่หับคอยถามว่าบ่เจือดไปใช้เอานอนกินเบียร์เมาเบียร์ว่าซั่น
อ้าว
พอเฒ่าน่ะเว้านะ ไปขึ้นเฮือนหมู่แหละเมาเบียร์แล้วมาก็นอน
ขึ้นเฮือนใหม่บ่
ขึ้นเฮือนใหม่
โดยโดยโดย
คือผู้อื่นนี่ก็ ออกมาช้ำคำนี่ก็ ขึ้นเฮือนในบ้านข่อยนี่
โดย
ก็บ่หนึ่งนี่เขาเขาก็ถือของชาน้ำข่อยก็สิไปขึ้นทำให้เขาอีกมือนี่
โดยโดย
ในนั้นดอก
อืม
ไปลูกหลาน จังว่าคันว่าเช้านี้ตกลงนั่นก็ สิไปเอารถนั่น
บ่ได้ถามฮักชื่อผู้สาวจำเนาะ
ถามนี่แหละ อันนั้นก็
ชื่อเรายังบ่ฮู้เลยผู้สาว ผู้สาวที่เว้าคุยเมื่อกี้นี่ฮะ
ชื่อเรานี่นะ แม่แก้ว
แม่ชื่อเออ
อ่า
รู้จักแต่แม่แก้วนี่
แม่แก้วชื่อเรานี่นะนี่
โดยโดยให้แล้วให้แล้ว
อืม
แม่แก้ว ชื่อแม่แก้ว
แม่แก้วชื่อเรานี่
อายุเพิ่นหกสิบบ่เพิ่นบอกห้าสิบ
เราว่าห้าชิป
ห้าสิบพอดีเลยแล้วว่ะ
อืม
โอ้อายุห้าสิบ
ห้าชิปตันโลด
เพิ่นก็นมกว่าแม่ใหญ่โฮมแม่ใหญ่โฮมอายุเท่าไหร่ตรง
หืม
แม่ใหญ่โฮมอายุเท่าไหร่เพิ่นน่ะ
เมียตัวใด
แม่ใหญ่โฮมอายุเท่าไหร่เพิ่นน่ะ อายุกับแม่ใหญ่โฮมไผหลายกว่า
คือที่ปันเดียวกัน
อ๋อฮัก
นี่เด้นี่แม่แก้วนี่ชื่อเรานะ
โดยโดยโดย
อีน้อยอันนี้ จะโทรมาอย่างนี้เห็นเลย
ผู้ใดเอกผู้ชาวบ่
มันบ่แม่นผู้เช้า อันคนบ้านอันนี้ โทรมาเช้านี่นั่นเฮ็ดหยัง อันที่เอาอยู่บ่หมาเอาค่อยว่าเออมาเอาแล้วให้มันกินข้าวก่อนจะมาเอา คันเอาแล้วค่อยสิเอาเทึกนึงก็แม่นึงเด้อว่าเขาจะได้อัน อันนั้นเขาจะได้อันแป้งนัว ตัวละห่อแป้งนัวห่อใหญ่นะเออห่อใหญ่ก็สิซื้อให้
จักห่อ
ตัวละห่อ
อ๋อ
มานะ
สองโตสองห่อ
สองตัวช่องห่อเขาสิเอานะ
อืม อืม
มันอยากได้ไก่ก็เอาไก่ให้
พยายบ่เคยคิดจะไปหาผู้สาวบ่ท่านี้บ่ไปบ่ไปหาลินหนึ่งนะบ่
ฮะ
ไปหาผู้สาวนะจากมือไป
หาอยู่ไส
คือหาดู ยันว่ามีเลย
บ่มีบ่อนไปนะว่างนี่นะค่อยย่าแหละ
สิไปหาลินผู้สาวหั่นนะ พาจีบ
ชออีนี่แหละอีนายอันนี้อยู่บ้านนี่นะค่อยอยากได้เบอร์โทรบ่ได้แหละค่อยก็ยาตะกี้
ไปหาจีบผู้สาวหั่นนะ
ค่อยแลจากกัน ถามผู้สาวว่าเดี๋ยวนี้นั่นค่อยจะไปลิ้นไปยังนำชะกอนอยากได้เบอร์โทรคือกันกับชาวอัน แก้วนี่แหละแม่แก้วนี่แหละนี่ ก็ได้อันเบอร์โทรเราได้นิดเราแหละก็สบายแล้วบัดนี้
ใส่กองเนาะ
คุยกันก็เออเถอะ ค่อยถามบางอีกเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็บ่เป็นเรื่องค่อยก็ยาโลด
โดยโดยโดย
ค่อย เราว่าใจฮ้อนแท้มันบ่แม่นฮ้อนเห็นบ่ค่อยเว้าน้ำเช้าอันนาง เอาน้ำเช้าชันแม่นบ่
โดย
พังก่อนแหละค่อยยาโลดคันพัง อยากเป็นอะไรก็ตามค่อยบ่เอาคันพังน่ะพังไปฮ้อนมือใด
โดย <laughs>
คันคันพังเออเจ้าพินาจังเอาว่าฉันแต่บ่ให้แต่งข้อยก็ยังบ่เอา
โดยโดยโดย
ข้อยอยากได้โลดคันเอาเลยก็เอากันโลดอยู่น้ำมาอยู่น้ำกันโลด
โอ้
ในนั้นมันจะใครแน่ฉันนะ
โดยโดยโดย
โอ้มัวจะกินนั่นอันนั้นเลยเนาะ
กินยัง
ห่านอยู่จากออกจากเมืองแล้วจะ ค่อยเคยหั่นนั่นกกเงี้ยวให้มันนะ
กินยังกดปิดแล้วมันออกได้บ่
อืม ย่างเลาะอยู่นี่
เออมันจะกินเองคือทองมันใหญ่มันอิ่มมันมานบ่
มันเคยกินเด้ หาหลอดบอลออกแล้ว
นึกว่ามีผู้ชายผู้สาวที่ชวนไปหาลิ้น
บ่มีบ่บ่มีดอก ย่านว่าจะไปเมืองพีนเมืองนองมีบอลเป็นตา
โอ้บ่ได้เรื่องไปแล้วบ่ได้บอกมีแต่เด็กน้อยหั่นบ่เป็นเรื่องดอกคันสาวแม่หางแม่ไม้หั่นคือเฮาเว้าหั่นปัดโมปะบุชนไปเสียสาวดีฮะ งามคนลูกหนึ่ง
อืม
อายุสิบหกปีแล้ว บ่ฮอดบ่บ่จักเลยก็ลืมทาง มีแหละเด็กน้อยบ่เป็นตาดอก
อันนี้ เบิ่งเบิ่งเล่าคนนั้นผู้เว้านำข่อยนี่จะคือเคยเห็นหน้าอยู่
เนาะ
อยากเห็นอันนั้นอยู่
คุณคุณนาวะ
อืมจะคือเห็นเคยเห็นหน้านะเราเนี่ย แต่พักเบิ่งซะก่อนแม่แก้ว คนอยากคือคือเห็นอยู่
ชื่อลูกแล้วแก้วงามแต่เนาะ
คัน
คันยัง
คันเจ้าจากมาถ่ายนั่น เมื่อห้าคำนี่มาโลดมา มาในบุญบ้านข่อยนี่ แปลว่าไปหันแล้วมันมันหลายคนเด้
บุญเนี่ย ผู้เช้าฮะ
ผู้สาวหลายแล้วมันเขามาแล้วเขามันคือกันกับมือคนตายมันนะครับ
นัดเจอกัน
เขาบ่ไปอยู่ไสก็บ้าอยู่น้ำข่อยหั่น
<laughs>
อ๋อผู้สาวนั่น โอ้ยว่าขออนุญาตนำ
น้อยหน่อย
โยจักปีแล้วค่อยเห็นกับเขาน่ะ ห้องตายกี่กากกี่กากแล้วเพิ่นมาบายเบิ่งหัวใจข่อยเนาะผู้ผู้หญิงน่ะมันบายเบิ่ง
น้อยหน่อย เจ้าก็บายคืน
บาดนี้นะ เป็นอะไรเจ้าบายเบิ่ง หัวใจเจ้าตอดแห้งนี่ตึบตึบเนาะ เบิ่งบาดนี้กอดคอมาบายคนบ่บายใช่หัวใจนี่คนบายนมเพิ่นพุ่นห้องตายไปแล้วบาดนี้
<laughs>
โอ้เพิ่นว่าบ่บายหัวใจบายหยังฉันบายบนอื่นเพิ่นว่ามันบ่แม่นบายบนใดคอยลงงมทั้งหัวใจนี่ว่าแต่บายบนอื่นก็งมลุ่มไปแล้วว่ะ
บนยังบนบ้านพ่อใหญ่
ฮะ บุญแจกเข่าเขา
บนยัง
บ่แม่นบุญนั่นดอก
นึกว่าบนใหญ่ใช่ไหม
ไปนี่ ไปมืออื่นมือมือห้าคำนะ มือสี่คำนะห่อข้าวต้ม แปลว่าถึงมือวันชุกร์แล้วนะ มื้อนี้นั่น
เอ้า เมื่อวัน วันเช้าเฮาลงไปพูดอย่างไรไปส่งไก่ให้เขา
อยู่ไส
เมืองนอง
สิไปชงไก่
เออ
เออ
เขาจะได้ไก่อันนี้เขาคอแล้วเขาจะไปถ่ายคลิปเลยเขาคอแบบว่าเขาอยากแต่งลูก แต่งสาวอ้อยหันเด้ พอสาวอ้อยหันคอเจ้ามีไก่บ่ข่อยมีอยู่
ชาวอ้อยใช้นะชาวอ้อย
สาวอ้อยก็เฮาว่าตอนนั้นสาวอ้อยใจจอยหันเด้เออมันเอาผัวแล้วยังแต่เอื้อยมัน
จักแล้วเฮาคนบ่จักได้
เพิ่นว่าคอไก่นั่นเด้อว่าน้อมแล้วมาส่งให้นั่นเด้อว่าก็ว่าเบิ่งก่อนคันว่างหัก เบาลาเอกให้ขึ้นไปอยู่ขึ้นมาแล้วไอ้น้อมว่าจะไปชวนไปถ่ายคลิปว่าจะเอาไก่ไปส่งเพิ่นวันเสาร์สิขึ้นนะ
อืม
ดองเมื่อวันอาทิตย์ เฮาคืนพอดีนอนอยู่ เซโปนคืนนึงเลยจะไปส่งให้เขาเมืองนอง ตอนเช้านะ
เจ้าอ่านแล้วปักตู
อ่านอะไรได้ เขาอัดขักบ่ครับโอ้งู
ยังยินบ่ผักมักโลกมันยังยินอยู่บ่
มันเนื้อคงๆมันไปพ้น
เอออย่าดอกอย่านอมออกเมื่อเลยโอ้ยเวทอีกแล้วข่อย
ภูมิมันหลอกเลยนะ แล้วมันกินเพืองอยู่ฮะ
อืมอย่ามันก็มันจริงๆ
อัดขักบ่ขักมันจะออกได้บ่
อืม
คือกล้วยขักบ่ขักเหล็กนะเอาเหล็กโต และ พอผู้สาวนะบ่ยังไงนะ แต่บอลจะไปชงใน เขาก็บ่ฮู้บ่เข้าใจเขาดอกว่าแล้วก็ให้เอาข้าวเปลือกไปชงให้แน่ว่าจากใดข้าวเปลือกว่าอันนั้นข้าวพันสิบเอ็ดบ่ว่าหงเฮานึ่งแล้วมันหอมหั่นนะ
อืมอืม
ข้าวก้อยสิบเอ็ดเนาะหอมเนาะ
อืม
ว่าข้าวนะนึ่งแล้วก็หอมหั่นนะว่าจากใดแนวมันเพิ่นว่า
อืม
จัก สองสาม โลเพิ่นว่า จากใดแนวมันเพิ่นบอกฮะ
อืม
จักจากใด แล้วไปบ้านอันนั้นบ้านกาตกาตา กาดับบ้านนะผู้สาวหาเห็นผู้สาวสองคนสามคนผู้สาวหากไม่เต้นน้อยงามเลย เป็นมีเอามีชาวผู้ไทยคือกันนะแต่บุญใด
อืม
มีชาวผู้ไทยอยู่ท่านนั้นสองสามหมู่บ้านก็ว่า ปนกันกับเราตะโอยนี่ปนกัน
แค่
สาวนั้นบ่ไปหาแล้วว่าสาวนะฮะ สาวนาชายนะยาเลยบ่ไปเล่นบ่พะไง
บ่ไปแล้วพอยาได้ไรอันนั้นไหน
บ่บ่ไปบ่ไปไกลเลยเนาะ
บ่ไปใกล้โลด
ยานว่าสิไปจะเฮาสิเลี้ยงดอก
บ่เลี้ยงก็บ่ไป
สิไปหาเห็ดหยังกินหั่นนะ
อืมบ่บ่ไปดอก
ไปเล่นน้ำลาว
เพราะว่ามันคนวันนั้นนั่นค่อย ไปได้ไปล้มไปลิ้นได้แต่ทีเดียว คนแน่นอนค่อยบ่ไปลำได้
น้อย
คนบ่เป็นตานั่น
บ่เป็นเรื่องบ่
คือกันกับอันอันคือวันนี้นะมาหาข่อยก็มาได้อยู่
น้อยเนาะ
อยากมาคือชาวนางนี่
น้อย
ชาวนางบ่
สาวจัน
ชาวชันบ่มาได้อยู่
นักสาวนั้นมาบ่ได้บ่
ฮะ
สาวนั้นมาเล่นนำบ่ได้บ่
เออมาได้คันมาคันให้ข่อยไปแล้วข่อยบ่ไป
เออแต่ไปหา อ๋อ
เออ ข่อยบ่มักคนขี้ตัวข่อยคนศีลธรรมข่อยบ่เคยตัว
บ่มันตัวเจ้าเลยมันบอกว่ามาไปหับบ่มันนั่นฮะมันบอกคำบ่
แล้วก็
แล้วว่าให้เจ้าตอนเฮาไปตอนมันบอกว่าไปหับเมื่อนำเลยบ่มันตอนนั้นฮะที่เจ้าหายเราฮะ
เออ เออ
มันมาฮอดแล้วเราว่าบ่ได้เว้า
เออ
มันเป็นคำบอกแต่
ตะมิดนั่นกันว่าเจ้ามาแล้วข่อยสิเมื่อนำเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเจ้า
เมื่อนำเลยแต่ น้อยน้อยน้อย
เออฮีตของชาวประการก็เว้าคักแน่แหละเนาะ
น้อย
ข้าเจ้ามาแล้วข่อยบ่ปะบ่ทิมฮีตของชาวประการถ้าว่าข่อยเฮ็ดไปทั่วที่บ่ลำบ่ลอยนั่นสิใบเท่าใดก็ว่าโลด
น้อย
ก็เว้ากันเลยเนาะ
น้อย
บัดไปฮอดแล้วว่า คันบ่แต่งซะก่อนข่อยบ่เมื่อ
อ่า
ไปถามแม่เฒ่าแม่เฒ่าสิเอาลูกสาวเมื่อ อันยามเมื่อนี่นะเอาคันอยากได้เมื่อก็แต่งซะก่อนเพราะว่าแม่เฒ่าก็ดีเจ้าบ่ยินบ่ว่าซั่นมื้อนั้น
อย่างนี้แหละ
ข่อยบัดผีบ้าเพียง เสียกระปุ้น
คน
ชี้เถื่อข่อยไปก็เว้าคือเก่าโห้ยเช้าโลดข่อยเช้าโลด บ่แม่นว่าสินำมัน เว้าผัดเว้า แบบมัน อันนั้นน่ะชาวลาน้อยอยู่อัน สีบุญเรืออันบ้านอันนี้ยัง ยังเว้ายังมีหยาบมีไออันนั้นเว้าบ่ได้มีหยาบ เคยบ่ฉัน
อืม
ชาวพายนี่โอ้ยโอ้ยฉับบ่นี่กับนี่ก้อยนี่ เว้านั่นมันออกในชิปนี่ได
ไพ่ไปถ่ายนะ
เอาผู้เช้าแล้วเว้า
ไพ่ถ่ายคลิป ช่องไพ่เจ้าเบิ่งฮะ
เอาของพระเจ้านี่แหล้ว นี่คอยสิโทรใช้ให้เจ้าพักก็ได้
โทรหาโทรจะไป
โทรโทรถามเขานั่น อันผู้เขาเบิ่งคลิปผู้เจ้านั่น
ถามผู้สาว เสร็จเลย
อยู่เวียงจันทน์พุ่น
เสร็จเลย
เขาว่าโอ้ยอันผู้ชาวอันชาวอัน จังชาวจันทน์นั่น
สาวจันที
ชาวจันทีนี่เขาว่าฮอดบ่ห้าสิบเขาว่าเขาว่าไหนทุกคนเอ้ยเขาว่า
อ๋อ
เขาว่า
บอกของตัวไผ่น้อย
เออห้องตู้พายน้อย
จัดมาเลย
ตู้พายเขาเขาเห็นนั่นไปไหลไปเลาะฮอดไห้ฮอดนา อันเขาเบิ่งนั่น
ไปเลยผู้สาวชวนไปฮะ
เออผู้ชาวชวนไปนั่น
ไปเลาะทางไทนาฮอดนาพุ่น
อืม ก็ที่ว่าค่อยเปิดให้เจ้าพังก็ได้เดี๋ยวนี้นั่นผู้ผู้เขาว่าอันกับอันตู้พายกับ
บ่ต้องเปิดอ่ะ
อันชาวอันอันนั้นจันทีนั่น
สาวจันที
อืม อัน
มี มีคนชาละวันสิลงไปเล่นน้ำลาวได้ สิลงมาเล่นว่าเจ้าสิลงมาเล่นเออมาเล่นเจ้าคุณจะชวนเจ้าไปเล่นเด้อเพิ่นว่า
อัน
มาแล้วแล้วเพิ่นว่าจะไปเล่นน้ำชาวทีเออเพิ่นมีเบอร์โทรชาวจันทีได้เพิ่นโทรไปคุยอยู่เพิ่นว่าชาวจันทีเอิ้นเพิ่นอายอายเพิ่นจะลงไปเล่นน้ำมา
ชาวจันทีนั้น เออ
<laughs> ลงไว้แล้วแล้วลูกใครว่าเดี๋ยวคนจะไปหาเราอยู่ชโนว่าลงลงเลยทาอยู่ชโนเด้อครับว่าคนจะชวนไปบ่ยากครับว่า
ไปโลด จนเขาว่าว่าเจ้าก็สิเอาประตูก่อนเขาว่าแน่นอนโอ้ยว่าได้เขาจะเอา
ไปเล่นเบิ่งก่อนเนาะ
อืม ที่ว่าอันนั้นพี่ชาย เขาบ่เอาแล้วว่ะ
บ่บ่อายได้โต
ฮะ
บ่บ่อายได้
มันบ่อายเจ้าว่ะ
เออเว้าอลีโลด
เว้า อันนั้นโลด
แม่น ไก่จะแพ้เนาะตรง
ชุกฮอดบ่ายตะพาย
เออ
ตีเว้านั่น
เออคือผู้บ่าวผู้ชาวเลยได้
ว่า เออ เว้าคือจังชันจังซี่ว่าโอ้โห
โดยโดยโดย เอามานี่ก็คำละโตมันนี่ก็เฮาสิเมื่อแล้วโตเด้อ
เออ
มันนี่ก็จะได้จบคลิปนี้มื้ออื่นมื้อฮือจะมาเล่นใหม่เนาะวันนี้ก็
นั่นนั่นแหละเมื่อกับเมื่อแล้ว อืมเมื่อไม่จะมาเล่นน้ำเดียว
จบคลิปนี้เด้อพี่น้องมาเล่นน้ำตู้ก่อนมาส่ง
มันเป็นยัง
ห่อส้มห่อเดียวซื้อมาแสนหนึ่งหกห่อก็แบ่งกันหลายคนคนละห่อคนละห่อ
อืม อืม เออธรรมดาแล้วทำอืม
ก็เลยห่อตู้ให้ตู้เพิ่นก็ได้กินน้ำอยู่พี่น้องเอามื้อนี้ก็
อืม
บ่มีหยังมื้อนี้ก็ไปส่งของกินให้เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นเลยเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็สบายดีสบายดีเอาเลยล่ะ เสียงรถไปเด้อ
รถเขาไปนำทาง บางเถื่อกับเขามาเป่า
วันชิ้นบ่มื้อนี้
บอก บ่แม่นมันชินเขาผู้เจ็บโชว์เลยมัน
อ๋อ
ไปว่ามาเป่ามาคาบมาทอนเลยมันหกมือมันยังชวนเลยเขาก็มาคู่มือแล้ว
โดยโดย ไม่ได้เด้ฉะนั้นผู้สาวไปกินก้อยกงมื้อนั้นฉันนัดว่าค่อยสิมาว่าจะอยู่ไสค่อยจะกินก้อยมากินก้อยกุ้ง ไปว่าโตนัดบ่
เท่าก่อนค่อยวางวางเวียกก่อน
ว่า เขาว่า
ค่อยพังเบิ่งผู้ชาวผู้นี้ก่อนค่อยสิทอนเงินลงไปนี่ค่อยสิลงไปเอาเมียได้บัดนี้ได้ค่อยสิเอาเมียได้
โดยโดย
เพราะว่าชื่อได้บัดนี้ได้ค่อยทอนเอาเงินนี่จัก สิบชาวล้านนี่ก็ไปแล้วบัดนี้
หืม
ข้อยเว้าชื่อๆนะ
สิถอนเงิน ไปหาคันคันเราตกลงจะถอนเงินจากธนาคาร
ถอน เออถอนแหล้ว
คันเช้านี่ตกลงแม่แก้วนี่ว่า
เออ
ก็สิเอาไปเท่าไรก็ไปตกลงนี่เป็นไง
คันว่าเล่าเว้าอัน
ตกลง
ตกลงแล้วข้อยก็สิไปถอนวางแสนหนึ่ง
โอ้ฉันบาทเนาะ
บ่หรือว่าสิถอนเอาเบิดปลายมันก็ยังบ่ฮู้
โดยโดยโดย
ปลายมันก็สองแสนห้าสิบพันเด้
โอ
เอาเงินล้านสองแสนห้าสิบพัน
้ โอ้คำพุชาตกลงเลยไปถอนเอาครึ่งหนึ่ง
ถอนเอาปลายมัน
เอาจะไม่ครึ่งเอาปลายมันเนาะเอาปลายมัน
ไปไปเอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันก็เอาหกเจ็ดแสนพอแล้วเว้า
เอาปลายมันจากสองล้านปลายเนาะสองล้านกว่าๆเนาะ แค่หนึ่งก็พอแล้วพ่อใหญ่
โยถอนเอาปลายมันก็ แสนหนึ่งมันก็หกสิบล้านหกสิบปลายล้าน
ก็เลือเพื่อแล้ว
มันก็
เลือเพื่อแล้ว
ร้อยปลายล้านพูดแล้วสามหกสิบแปด
เลือเพื่อ
สิบแปดอัน สิบแปดล้าน
โดยโดยโดย
ร้อย แปลว่าหกสิบล้านเนาะหกสิบ ร้อยเศร้าล้านร้อยพอดีร้อยแปดสิบล้าน
โดยโดย โดยโดย
สามหกสิบแปดบัดนี้ปลายมันเอง มันก็ที่มีวางสองร้อยล้านพุ่นแหละ หากแต่ว่าคอย พังเมืองผู้ชาวเว้านี่แหละครับผู้ชาวเว้าพอทำได้เขาก็ถอนไป ถอนเอาวางแชนนี่แหละถอนไปหลายก็เบิดหลายนะ
โดย เออ
คอยเบิดมาหลายเลยนี่นั่น
เงินน่ะ ว่าออกลายก็หมดลายเลย
เบิดน้ำมัน อืมเบิดน้ำอันมันยิงนี่บ้านนี่นั่น
บ่ไหวหรอกเด้อ
พังเมืองผู้ชาวก่อนผู้ชาวที่เว้าในใด
โดย
อืมกับผู้ชาวเว้าเป็น
คันเป็นตาก็จะเอาเลยเนาะ
เออกับมันล้นเรือเรือแห้งหลายคนก็บ่เอาครับ
กะสิเอาได้สำได้คันละเอานี่ประตูกะว่าคัน คันย่างเอาได้ดืบขึ้นหั่นน่ะคันละเอาจะเอาได้สำใดสำนั้น
อันนี้นะ
โดยโดยแม่แม่แก้วนี่
คันว่าบ่มีงัวมีควายมีหยังมีคำมีหยังนั้น
มีแต่เงิน
วางชีพล้านนี่เอาอยู่
โอ้ก็ชาวลานเนี่ยบ่เอาเนาะ
บ่เอาฮอดพูดแล้วบ่เอาโลด
เขาแก่เขาก็คือชาว
คันผู้ชาวนี่เอา
ชาวสดเอา
ผู้ชาวชดนี่คือหมอนั่นนั่นอีนั่นนั่น
อ๋อ
อีนั่นได้ลูกหนึ่งคนงาม
ยังนมยังน้อยสิเอาแพงอยู่สิเนาะ
อยู่อยู่สารวันนี่ได้ลูกหนึ่งคนงาม
โดยโดย โดยโดย
มันอยากได้ห้าสิบล้านบ่มีหยังอันนี้เอาแต่เงินห้าสิบล้านระยะ
โดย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 
คอยเอาบ่ได้อันนี้ก็ดี คอยว่าชาวล้านเอาบ่คอยว่าบ่ได้มันว่าบ่ได้ระยะ คอยก็ยาโลดคันชาวล้านเราคอยไปเอาเอาเงินไปโลดชาวล้านที่ใหม่เราคอยเอามาโลดได้คือทำไปชื่อควายนี่โลดได้
โดยโดย โดยโดยโดย
คอยเฮ็ดนะของแนวคอยหมักแล้ว
โอ้
คือกันกับอีอันนั้นอยู่บ้านกลางเลยแม่นบ่
โดยโดย
ร้อยไปล้านคอยเก่า
ถึกใจอยู่นะ
อืม
คันนี้สิบคันสิบล้านนะมีก็คันว่าบ่มีคำเนี่ยพ่อใหญ่
ท่านเนาะ บ่บ่บ่มีดอกคอยถามแล้ว
เอา เออบ่มีเนาะมีแต่เงินสิบล้านถือว่า
ถามหมอนินแล้วบ่มี
คันว่าง่วงเอาแต่แบมาแทนก็ได้เนาะ
เออเอาแบะบ่เขาบ่กินจักเทื่อหรอกงัวแถวนั้น
แม่นบ่ แบ
คอยไปเอามาหลายคนเลย
โอ้ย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 
เขาจะเอาชุดท้ายนะบัดนี้นะเอาไผก็ตามบัดนี้ชุดท้ายเราค่อยบ่ป้าบัดนี้ป้าค่อยก็จะนำเอาจนมันมาผมบ่ได้ห่วงบัดนี้ค่อยย่า
ป้า สมมติมันนี่คือเก่าเด้ประตูเฮ็ดได้จ้ะ
นี้ก็ค่อยก็ชันยาเมียนแล้วคือกันก็ค่อยสิเอานี่แล้วนี่แปลว่าคันนี้ก็นี้ค่อยแล้วก็
สัญญาครั้งนั้นเนาะ เจ้าเชียร์ให้ค่อยเหรอ
ชงให้ค่อยเงินที่ค่อยเสียไปเลย
เออโดยโดยโดย
บ่แม่นว่าสิเอา
ยันว่านี่ละทิมแบบจุ่มนั้นทิมมีอะไรก็ทิมแล้วก็ไป บ่ทิมแล้วบัดนี้เนาะ
บ่แม่นว่าข้อยสิเอามาล่าได้บัดนี้นะข้อยมีความหมายความหยังกันข้างแน่ได้
โดยโดยโดย
บ่แม่นว่าเอาแล้วเอามาซื่อๆโอ้ยบ่ได้ข้อยบ่เอาแน่นอน
อืมอืม โดยโดย
คือกันกับผู้ชาวมาวันชื่นนี่ให้ข้อยไปขอ ข้อยบ่ไป
ให้ไป
ขอมาปีหน้าพุ่นจังแต่ง
โดยโดยโดย
ก็บ่เอา มันบ่ถูกใจข้อย
ดูไปช่างบ่ได้
หึ
ดูไปช่างบ่ถูกใจสิเอามาเนาะ
โอ้มันบ่ถูกเห็นบ่อันผู้ชาวบ้านด้านกลาง
โดยโดยโดย
มา